สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง ดี ซี Gaming Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Doors นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไปห้อง ห้าสิบ นะครับ หรือจะเรียกว่าห้อง Figure ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะไปได้หรือเปล่านะ ไปลุยกันเลยครับ มาตึงติงตึงติงตึงติงตึงตึงติงวันนี้เรารีบนะครับ เพราะว่ามาไม่ไม่เพราะว่าหรอกรีบนะครับ อ่ะ skip ไปลุยกันตอนนี้ผมรู้วิธีเล่นชัดเจนแล้วนะ แบบรู้แบบเหมือนแบบมันเป็นคนที่เหมือนแบบเล่นมาบ่อยแล้วอะผมรู้วิธีเล่นแหละ ชิวๆ ถ้าไปถึงร้อยก็ชิวๆอะครับผม มาไปดูที่สอง เก็บเหรียญนะคะวันนี้เรา จะเก็บเหรียญด้วยเพื่ออะไรก็ไม่รู้เก็บไปเรื่อยๆไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้จะเก็บจริงๆมันมีเหรียญทำไมก็ไม่รู้นะ เกมนี้มันมีเหรียญทำไมก็ไม่รู้ แล้วเก็บเล่นๆแต่ผมว่ามันต้องมี มันต้องมี มันต้องมีสักอย่างหนึ่งอะ ที่เราอาจจะนำเหรียญไปทำอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรียญเยอะเลยเนี่ย ไอ้ห้องพวกนี้ก็จะมีหีบสมบัติ เปิดได้ด้วยมีเหรียญเต็มเลยนี่โหยแต่ไม่รู้ว่าเอาเหรียญไปทำอะไร ผมยังไม่เคยไปถึงห้องห้าสิบเลยด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่จะถึงห้องที่มันเป็น ถึงห้องที่มันก่อนประมาณห้องยี่สิบอะ เล่นแบบชิวๆนะ แต่ถึงห้องยี่สิบ <laughs> มาเก็บพวกเหรียญ เนี่ยแป๊บเดียวสองร้อยแล้วแป๊บเดียวมีสองร้อยสามห้าแล้ว คือแบบเร็วมากเลยนะ ก็เราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ ไปไปห้องที่หกกัน เฮ้ยแป๊บเดียวห้องที่หกแล้วเพิ่งพูดไปแป๊บเดียวเร็วมาก เพิ่งพูดไปเองว่าห้องที่สามอะไรนั่นแหละเร็วมากเลย เร็วแบบโอ้โห คือพูดไปแป๊บเดียวผ่านๆไปแป๊บเดียวไปประตูที่เจ็ดอะไรแบบเนี้ย เร็วมาก โอเค ไปรัช โอเค ไปต่อ อืมเฮ้ยตัวอะไร โอ้ยเราห้ามมองมันเหรอ ตัวอะไรอ่ะ เอาหายไปแล้ว ไม่รู้ตัวนี้รู้สึกว่ามันยังไม่เคยเจอใช่ไหม จำไม่ได้แล้วว่ามันน่าจะไม่เคยเจอเนาะ อ่า เนี่ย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 ประมาณเนี้ยผมจะตายเนี่ยประมาณเนี้ย แต่ครั้งนี้ไม่ตาย สุดยอด เอ้าเมื่อกี้เออ ประตูซ้ำกันอีกแล้ว งั้นไปสิบเก้าไม่ไปดีกว่า ไป ไปไปไป งั้นไป งั้น อืม ซีกเหรอ เอ้ย สควีดเหรอ เรียกอะไรว่าซีกเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ดูว่าผมเคยเจอแล้วหรือยังตัวเนี้ย อะไรนะก็ประตูประตูนี้อ่าสิบเก้าไปยี่สิบ เลือดลดด้วยทำตัวนี้มันทำให้เลือดลดด้วย โอ้ยห้องมืด ไม่มีไฟฉายไฟแช็ก ไม่มีไฟแช็กเอ้ย อืมสกีส โอเคไปต่อไปต่อ อาปาจิปาจิอาจิอาปาจิโอโอจิอาปาจิอาตะ ไปไปไปอุ้ยมีพัตเตอร์ย้ายด้วยขอบคุณครับ อืมไปดูที่สองอันนี้อันนี้เกินที่ผมมาได้แล้วนะอันนี้เริ่มเกินแล้ว ครั้งแรก ครั้งแรกรู้สึกอืมใช่ Figure อยู่ห้องห้าสิบ อืมโอ้ยไฟกระพริบไหม ไฟกระพริบมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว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  เร็วสิเออ จะไปได้ เอาแสดงว่าไม่ใช่ห้องนี้ใช่ไหมต้องลงไปข้างล่างเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ไปห้องนี้ ห้องเมื่อกี้ เพราะเราไม่ไปห้องเมื่อกี้อ่ะอุ้ยมีแต่ห้องมืดเนี่ยทุกคนช่วยด้วยผมกลัว ไม่ลูกไม่ได้กลัวเป็นลูกผู้ชายไม่ห้ามกลัวสกีชนี่ แบบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบแปด โอเค ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบแปด เก็บเหรียญเก็บเหรียญยี่สิบแปดอันนี้ปะ ใช่โอเคยี่สิบแปดไปยี่สิบเก้าอุ้ยห้องใหม่ ห้องนี้ไม่เคยเห็นหรือเปล่าจำไม่ได้ สามสิบไฟกระพริบครับผมหาตู้ด่วน อ่าแอบ รอฟังเสียงรอฟังเสียงมาใกล้ๆก็แอบ โอเค เอ้ยเอา เฮ้ยเข้าไปสิ อ๋อไม่มาหัวฟาด หัวฟาด หัวมันฟาด สามเอ็ดใช่ไหมเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่เลือดจะหมดแล้ว เลือดจะหมดแล้วจะไปถึงไหมเนี่ย ห้อง puzzle ห้อง puzzle ก็ไปห้องสี่สิบยาวๆเลยเอ้ยไปห้องห้าสิบยาวๆเลยเนาะ ไป อืม ชึบสี่สิบห้องทางเดินยาว โอ้ไม่ห้องนี้น่าจะไม่เคยเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เอิม ตัวอะไรอ่ะมีมีบวงตาด้วย มันวิ่งมาเร็วไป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 โอ้ยตามแสงสีฟ้าไปทุกคนตามแสงสีฟ้าไปย่อย่อย่อไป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  ต้องตามแสงสีฟ้าไป นี่แบบนี้เคเคเคมันตามมาติดๆเลยกลัว ไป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 ทางไหนได้ติดติดไปทางนี้ทางนี้โอ้ยโอ้เฮ้ยมือมีมือด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยวิ่งหนีถ้าโดนมือจะเกิดอะไรขึ้นไหมไม่มั้ง โอเค โอ้แอนดาโบเฮลาลี ลืมภาษาอะไรเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนภาษานะครับ ทางแรกที่ผ่าน โอเค สี่สิบหกไปสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดไปสี่สิบแปดซึ่งยังไม่เจ็ดถึงสี่สิบแปดเว้ย เจ็บเท้าอ่ะ สิบเจ็ดไปสี่สิบแปดไฟกระพริบ เอ้ยเราอยากลองแอบใต้เตียงแต่ไม่เป็นไรดีกว่า แอบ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  อืมไปเร็วโอเคไปแล้ว สี่สิบแปดไปสี่สิบเก้าตื่นเต้นอะ ห้องห้าสิบจะได้เจอ Figure นี่เอ้าทำไมเป็นห้องแบบนี้ ทำไมมันมืดอะ ปกติมืดไหม ไฟแต่เอ้ย มีลูกโลกให้หมุนด้วย มา ไปสู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้น ไม่มีใครอ้าวสวัสดีครับ เขาแล้วผมได้ยินว่าถ้าจะผ่านห้องนี้ไปเราจะต้องย่อนะครับเราจะต้องย่อ โอเค โอ้ยเกือบตาย โอ้ย เกือบตาย โอเคไปไปไปตอนนี้เราต้องต้องหาหนังสือนะคะเพราะที่รู้มาแล้วก็จะมี เราจะต้องไปเอาใบตรงโต๊ะหนึ่งนะ ซึ่งโต๊ะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเป็นโซนนี้ แล้วก็ต้องเก็บหนังสือประมาณสิบเล่มใช่ไหมเท่าที่จำได้ สิบเล่มอ่านี่มาโต๊ะนี้ โอ้ยแหลก นี่ก็จะมีใบนี้ก็เก็บเลยส่วนใหญ่คนจะรู้กันแล้วแหละเพราะคนใหญ่ส่วนใหญ่เขาเล่นดอกัน อ่าดาวเท่ากับสามอ่ะเขาว่าไงอ๋อตามนั้นใช่ไหมดาวเป็นแบบลำลำลำดับที่สามก็ต้องเป็น ซูไม่รู้ไม่รู้แล้วก็สามใช่ไหมใช่ โอเค ตึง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  เสียงเท้าดังยัง Figure เดินให้เบาๆหน่อยให้มันห้องสมุดนะ Figure ฮะ เดินให้มันเบาๆหน่อย ห้องสมุดนะครับไม่ใช่ห้องนั่งเล่น ห้องสมุด มีไว้ให้อ่านหนังสือ ไม่มีไว้ให้เสียงดังนะ เราควรจะมีมารยาทนะเจ้า Figure คนอื่นเขามีสมาธิในการอ่าน โอเค อ่าไม่รู้ไม่รู้สามเก้า มีตัวโอมาด้วย ตัวมีวงกลมมาด้วย โอ้ Figure นายเดินให้มันดังๆเบาๆพูดผิดเดินให้มันเบาๆหน่อยได้ไหมเพราะเราจะขึ้นไปทำไมนักหนาโอเคนายไม่ขึ้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย รีบไปรีบไปรีบไป โอ้เฉียวตูด เอ้ย พูดอย่างนี้ไม่ได้เฉียว เสียวก้นเฉียวก้น มาหนังสือ เบาๆนะครับเราสมมติเราต้องเบาๆนะครับ โอเค เราหาสามเหลี่ยมนะครับ เราหาสามเหลี่ยมกันก่อนเนาะ เราได้มาแล้วตัว X กับสามเหลี่ยมนะครับ ไปหยิบกันเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหน ก็อาจจะมีใครลิงไลช่วยนะไปไปหากันนะครับ ไปหาไปหาไปหาเมื่อกี้ผมพูดเบาไม่เบามากเลย Figure โอเคไม่มาไม่มาไปไปไป let's go โอเคอันนี้ สี่เหลี่ยมเราไม่ต้องการ เราต้องการสามเหลี่ยมกับอ่าอะไรนะสามเหลี่ยมกับตัว X ตัวกากบาทไม่ต้องการครับ Figure มาแล้ว Figure เราต้องหาเก้าถึงสิบเล่มหรือเปล่าจำไม่ได้ต้องเป็นเก้าหรือสิบ จำไม่ได้แล้วลืม โอเคไป ตึ๊ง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  อืมไม่มี Figure มา Figure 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 ขึ้นข้างบนไหม ไม่รู้กลัว แต่เสียงเท้าใกล้ๆนะรู้สึกว่าเสียงเท้าใกล้ ตรงนี้มีไหมไม่มีอ๋อ Figure ขึ้นข้างบนแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นหนังสือแวบๆแต่อยู่ตรงไหนไม่รู้แล้ว หนังสือหนังสือ อ๋อไม่มีโอเค Figure เอาเมื่อกี้ขึ้นข้างบนหน่อย หนังสือเนี่ยอันนี้อันนี้ เออสามเหลี่ยมมาแล้ว เหลือตัวกากบาท X นะครับ ทำไมนิ่งอะ Figure Figure ทำไมนายนิ่ง Figure ลงมาข้างล่างใช่ไหมใช่นั่นไงลงมาอีกแล้วเฮ้ย ไอเฉยๆไอเฉย ไอเฉยเฉยไอเฉยเฉย โอเคสามเหลี่ยม โอ้ยขาดตัว X ก็อยู่ไหนอะ มัน เหลือแค่ตัวเดียวที่ที่เราต้องการ โอ้ Figure มา Figure มาระวัง โอเคหาตัว X นะครับ เดี๋ยวก็ไปหากันดูเนาะ ไปไปหากันทุกคน อืม Figure ตอนนี้ทางสะดวกขึ้นไปข้างบนแล้ว เราแค่ต้องหาตัว X ตัว X ตัว X อันนี้ปะ นี่ไงเจอแล้ว เย้ แค่มาดูกัน เจ็ด หก เจ็ดหกสาม เก้า เก้าเจ็ดหกสามเก้าเก้าโอเคไป เจ็ดหกสามเก้าเก้า ขอโทษครับเมื่อกี้เสียงโทรศัพท์ผมเอง เจ็ดหกสามเก้าเก้าเจ็ดหกสามเก้าเก้า Figure ลงมาเร็ว เจ็ดหกสามเก้าเก้าเจ็ดหกสามเก้าเก้ามาแล้วลงมาแล้ว ลงมาทำไมฉันไม่เข้าใจเจ็ดหกสามเดี๋ยวนะเจ็ดหกสามเก้าเก้าใช่ไหมลืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูอีกที Figure กรุณาอย่าขึ้นไปสักที โอ้ย ตาม Figure ไปตามตูด Figure ไป เนี่ยเนี่ยขึ้นไปก็ลงมาขึ้นไปทำไม ขึ้นไปแล้วลงมา ขึ้นไปแล้วลงมาเดินเร็วกว่าเราอีก เพราะเราย่อโอเคตอนนี้ทางสะดวก รีบขึ้นไป โอ้ยมาตามตูดมาแล้วตามก้นมาแล้ว เจ็ด เจ็ด หก สาม เก้าเก้าโอเคไป เดี๋ยวไปใส่รหัสรอ Figure ไปก่อน เจ็ดหกสามเก้าเก้า เจ็ด หก สาม เก้า เก้า ไปโอ้เย่อุ้ยมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเรียบร้อย achievement ได้มาแล้ว achievement ชื่อว่า ไปโอเค เรารอดแล้วไปลุยกันต่อ วันนี้ภารกิจสำเร็จแล้ว อ้าวนี่ใครเนี่ย โอ้เย่ยูสวัสดี เจฟช็อป มีอะไรเนี่ยเครื่องมีอุปกรณ์มากมาย มีกุญแจ มีวิทยุ ปิดนะ <laughs> น่ารักอะ ชื่ออะไรอะเจฟเหรอ อ่ะให้ติปให้ติป มาซื้อของนะ เย้ได้ achievement มาด้วยขอบคุณครับ อ่าให้ติปให้ติปอืม อ่าซื้อน้ำยาไปนะไว้เจอกัน ไป ลุยกัน ก็อ่ะสำหรับเพียงเท่านี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย